ดี๋ยวพี่ทัศน์จะพาไปแล่ต้นไม้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสรรพคุณทางยาสมุนไพรให้ เอฟ ซี ทายกันแล่ว่าตอนไหนได้เนี่ยครับด้านล่างพี่ทัศน์นี่พี่ทัศน์เชื่อว่า เอฟ ซี ไม่ขึ้นเข้ากันลงเล่ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ว่าอยู่ในชนบทอยู่บ้านๆอยู่แล้วนะน่าจะรู้จักต้นไม้ต้นนี้ใบนิดนึงว่าต้นไม้ต้นนี้นี่เขาจะเอายอดมาดองกินกับนุ่มจีน อ่านี่คือสุดเบอร์ว่ากันแล้วยอดไอ้นี่เนี่ยให้ทุกคนช่วยกันทายมันเลยว่าเป็นยอดอะไรเดี๋ยวพี่ทัศน์จะให้เห็นตอนของมันจัดๆนะตอนของเขาจัดๆแล้วก็เดี๋ยวจะให้แล่ใบแล่ใบแล้วก็ให้แล่ดอกให้ทุกคนแคปทายมาเลยใกล้ใต้โต๊ะคนแรก เอาหัวใจพี่ทัศน์ไปเลย ก็ไม่มีอะไรให้วันนี้ <laughs> นะครับลองทายกันมาเล่นนี่คือยอดไม้แต่ว่าสรรพคุณเขาเลิศมากๆคือสรรพคุณนี่แทบทั้งห้าเลยคือทั้งดอกทั้งใบทั้งต้นทั้งเปลือกไปจนถึงแกนมันเลยเดี๋ยวพี่ทัศน์จะค่อยๆอธิบายให้ฟังนะว่ามีสรรพคุณอะไรมั่งเดี๋ยวพี่ทัศน์จะขึ้นไปเด็ดยอดไม้เลยครับว่ายอดก็หน้าตาเป็นปรือ
ทำไมร้อยกัน
เออ
ทำไมร้อย
เอ อ ก็ก็หยดหยดนี้ครับ
ก็เหรอมา
มามาจี้ครับ
เดี๋ยวขึ้นร้อยอันนี้เดี๋ยวได้ยังนี่
อ๋อได้ยังเหรอไอ้ยาเออ
ไม่ วันนี้เลยว่าเคยเห็นแป๊บๆเอาขึ้นนะ
ตัดนี่ ยังตกใจเม็ดนึกว่าใช่พึ่งบานพระ
ได้ปึ้ง
เออนึกตึงไรพึ่งบานพระเลยฟิวเดียวเลยเอาไอ้บอลขึ้นได้เลยครับไอ้บอลขึ้นได้เลยเดี๋ยวได้หยดจัดจัดใส่กันเลยใกล้ใต้โต๊ะนั่นถือว่าเรียกว่าคุณคือเรียกว่าส่วนบอสแต่จริงเลยนะคนคือคนบ้านๆแต่จริงถ้าใต้โต๊ะกันนะหยดไอ้นี่ นี่แหละของดีเต็มเปี่ยมไปด้วยสรรพคุณทางยาสมุนไพรนะครับ ยอดอะไรทุกคนรู้จักไหมมีดอกด้วยเห็นไหม ดอกหอมนะดอกกันนี่ อืมดอกหอมไกลๆดอกมะลิเลยทายกันมาแลกครับทายกันมาแลกแลกเปิ้นเปิ้นมันหยดยางกันนะนี่พอเห็นแบบนี้นี่เห็นว่าใบเขางามงามหน้าเขียวแบบนี้นี่อย่าเด็ดขาดอย่าเพลอไปกินใบก็เด็ดขาดนะครับมีพิษถึงขั้นแบบหัวใจวายรุนแรงได้เลยนี่หยอดนี่ก็ต้องพาไปทำให้ให้สุกหรือว่าพาไปดองคือต้องผ่านกระบวนการที่เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านของชาวใต้บ้านเราก่อนนะนะถกกินได้ แกะมาปันนี้แล้วเราก็ต้องพาไปดองก่อนนะครับเอายังไม่เฉลยยังไม่เฉลยให้ทุกคนได้ได้นึกกันก่อนจังหวะนี้ให้บอบอลเด็ดลงมาสักรอบแต่เดี๋ยวนะ
<laughs> ปะจื้อปะจื้ม
นี่เลยกล้องเด็ดใช่ไหมบอล
มัน
นี่เลย
เด็ดไม่เลือก
เออเด็ดไม่เหลือ เด็ดจนเลือดแต่กิ้ง เย่ของร้อยของร้อย ไล่คนมาถึงตอนนี้บางคนอาจจะ เดากันไม่ออกว่าเป็นยอดอะไรปิทัดก็อนุญาตแชะเลยเลยก็แล้วกัน บ้านเราก็เรียกว่า ยอดกุม ยอดกุมนะครับยอดกุมถ้าว่าเป็นภาษาทางการเขาเรียกว่าผักกุมซึ่งการต้นกุมนี่มีซ่องแบบกันแล้วครับก็จะมีต้นกุมน้ำกับต้นกุมบล็อกนะครับตอนนี้พิทัศน์ยังการันตีไม่ได้อันนี้ตาม เอฟ ซี ที่ว่าจะเป็นกุมน้ำว่ากุมบล็อกครับแบบนี้ถ้าว่าใครจะมีความรู้ลึกๆเรื่องนี้นะช่วยเม่นมาบอกกันที่เพราะว่าต้นกุมตอนนี้นี่ปอแกก็มาบอนไปเอามาจากข้างคลองอันแต่วันพิทัศน์ก็คือตอนนี้นี่ดังเดิมเขาจะขึ้นอยู่ข้างคลองคือข้างน้ำนะครับซึ่งปอแกมาบอนก็เอามาปลูกที่ตรงนี้บริเวณนี้ก็เป็นน้ำครึ่งกันหรือว่าเป็นน้ำกั้งกันซึ่งต้นกุมถ้าเป็นพักกุมบล็อกกันเขาจะขึ้นบริเวณเตดอนใช่ไหมครับซึ่งกับพักกุมน้ำมันก็จะอยู่ในบริเวณน้ำแฉะๆนะครับตอนนี้ช่วยบอกที่เราพิทัศน์ก็รู้ไม่ลึกเหมือนกันว่าจะเป็นกุมน้ำหรือว่ากุมบล็อกนะ นี่นะครับต้นกุมถ้าใกล้แต่ปลูกคนแต่เล็กก็จะโรนะพอถึงช่วงปลายปี ก็จะแต่งกิ่งก็คือแต่งกิ่งให้ให้เฮียนแทบจะไม่เหลือใบเลยเพื่อรอให้เขาแตกยอดในช่วงนี้แหละครับช่วงมกรากุมภามีนาช่วงนี้แหละก็คือพอเขาแตกยอดปั๊บก็สามารถมาเก็บปะเนี่ยมาเก็บซึ่งก็เอาไปดองได้นะ นี่นะครับคือเรียกว่าเป็น อาหารพื้นบ้านของชาวใต้บ้านเราไม่ใช่แค่ชาวใต้นะครับนะภาคกลางภาคเหนือภาคอีสาน ก็กกินกันเหมือนกันแต่ว่าวิธีการดองการพาไปทำกินอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยแต่ว่าของคนใต้บ้านเราส่วนใหญ่ก็จะพาไปดองนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพี่จะ ซ่อนวิธีการดองผักกุมให้ เอฟ ซี ได้เลยกันนะวันนี้มาเก็บกันก่อน เด็ดเรื่อยๆเด็ดเรื่อยๆของดีมีสรรพคุณทางยาเดี๋ยวพี่ตาจะอธิบายฟังเรื่องของสรรพคุณของ ต้นกุมนี่เรียกว่ามีสรรพคุณถั่วต้นเลยในส่วนของใบมันนี่หลักๆเลยที่เรามาดองกินกันนั้นคือมีประโยชน์ในเรื่องของการขับลมฆ่าพยาธิและก็คนเป็นกลากเป็นเกลือนั้นก็ว่าเป็นยาตั้งต้นเลยเป็นยาดีเลยนี่ยาดีเลยถ้าใครได้กินนี่คือว่าโบนี้นี่จะจะให้ไม่ให้กระตุลอเบาบางลงไปมากนะครับแล้วก็เปลือกนี่นี่เปลือกของต้นกุมนี่เป็นยาไล่จริงกันแต่ว่าหลักๆเลยคือเรื่องของการขับลมนี่ตั้งต้นอยู่แล้วเรื่องของต้นกุมนี่นะครับลมแต่ว่าเปลือกนี่แต่ดีนี่คือเรื่องของอาการปวดท้องก้นจะพุ่งอย่างไรประมาณนั้นแหละก้นแต่ก็จะเอาเปลือกกุมนี่แหละมาตั้มแล้วก็ให้เรียกว่าคนเป็นได้กินนะครับนะแล้วก็ลึกไปจนถึงแกนของต้นกุมเลยนะครับแกนเดี๋ยวอยู่ข้างในนี่ แกนนี้ก็ว่ายาดีที่นึงคือเรื่องของฤทธิ์สีดวงทวารนะครับฤทธิ์สีดวงมันจะฤทธิ์สีดวงไรแหละดีนั่นคือคือยาดีมากเลยแกนกุมนี่นะเดี๋ยวไว้ข้อควันไปจักตอนนะเดี๋ยวเอาไปให้ปลุกอิดบอกว่า
กุกเป็นริวดวง
มาพวกไม่ได้เป็นแต่ว่า
อ๋อเพื่อไป
ปลาไปเปื้อไปเปื้อ
เพื่อไป
เนี่ยครับสรรพคุณต้นกุ้มเลยว่ามีมากมายจริงๆลองไปห้าเล่นะครับนะลองไปห้าเล่แถวแถวบ้าน เอฟ ซี ทุกคนนะถ้าใครมีต้นกุ้มในช่วงนี้เริ่มเป็นยอดอ่อนแล้วก็ให้ทุกคนเอามาดองเอามาทำกินกันได้เลยนะเดี๋ยวเป็นของดีที่ไม่อยากให้ทุกคนเรียกว่าได้มองข้ามเลยนี่อันนี้พิทัศน์แนะนำยอดกุมยอดกุม พิทัศน์ขึ้นมาพิสูจน์แล้วว่าตอนนี้นี่เป็นผักกุมบล็อกนะครับน่าจะฟันตรงได้แล้วเป็นผักกุมบล็อกเพราะว่าดอกเขาจะไม่เหมือนกันกับผักกุมน้ำมันนะเพราะดอกผักกุมบล็อกนี้ก็จะมี เกสรตัวโพเป็นเส้นนี่แต่ว่าม่วงม่วงขึ้นมานี่จะขึ้นชี้ขึ้นมาเป็นเส้นเกสรตัวโพที่ม่วงม่วงตั้งแต่ดอกเขาจะเป็นสีขาวนะพอบานเต็มเตแต่ว่าช่วงแต่ว่าดอกเขากำลังแตกไม่ไหมมันจะเป็นสีเขียวนะครับพอบานเต็มเตจะเป็นสีขาว แล้วก็มีกลิ่นหอมกันแต่ว่าต้นนี้ไม่โลกนะจริงๆมีโลกกันนะครับโลกเป็นโลกคล้ายๆบ่โลกมากที่แดงๆกันนอกจากจอบกินแต่ว่าเป็นโลกปั๊บนี่นอกจากกลุ่มอยู่เต็มนี่แหละครับคือต้นไม้ที่มีประโยชน์เรื่องของสรรพคุณทางยาที่ว่ามันทั้งห้าเลยทั้งต้นทั้งใบทั้งดอกทั้งรากทั้งเปลือกทั้งแกนนะครับนะที่อยากจะ นำเสนอ เอฟ ซี ได้โรจักกันวันนี้นะครับผักกุมผักกุมแล้วการหลังจากนี้เดี๋ยวไปจะพาไปดองกินนะครับเดี๋ยวจะท้ายแยกไว้สคริปต์หน้า อี พี หน้านะเดี๋ยวเราจะไปดองผักกุมกัน อี พี นะอันนี้พามารู้จักพามาเก็บพามาเห็นต้นกันก่อนนะครับแล้วเจอกัน
มันอยู่แก่เป็นไม่เลยเลยไม่ใช่อย่างโลกเลยซึ่งไป โยดมันเป็นไอ้เนี่ยเลย